สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วได้ค่ะ ส่วนผสมหลักๆกับหมูสามชั้นค่ะ เลือกเอาช่วงที่มันหน่อยช่วงท้องมันนะคะ หมูสามชั้น ตัวนี้ก็พริกแกงผัดเผ็ดค่ะ บริตำเองค่ะซื้อมามัน อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ถั่วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ไปเบิ่งวิธีการผัดกันเลยค่ะ เตรียมหมูเสร็จแล้ว เตรียมถั่วเสร็จแล้วนะคะเนาะ ฉีกใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราไปพัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย ตามด้วยพริกแกงค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยเด้อจ้ะ กันกันพริกแกงเริ่มหอมก็เอาหมูสามชั้นของเราลงไปผัดเลยค่ะ น้ำมันพืชที่พัดตอนแรกเราจะบ่ใส่หลายด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำมันจากหมูสามชั้นเรามันจะออกมาอีกค่ะ มันเทให้มันหลายโพด ใส่พอได้พัดพริกแกงกับพอค่ะ ผัดไปให้หมูสามชั้นเราสุกดีนะคะ เครื่องแกงหอม เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ขั้นตอนนี้เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสกันเลยค่ะ ต้องปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วแต่ไผมักหวานน้อยหวานหลายได้ค่ะ พัดอันนี้ก็จะให้ออกหวานนิดนึงค่ะ แล้วปรุงรสน้ำตาลทราย น้ำมันหอยค่ะ ทอดให้ซุกเข้าเครื่องแล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึง ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ผัดให้ถั่วสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ใบมะกรูดสีลงไปค่ะ แล้วแล้วจ้า หมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วง่ายๆ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะเพื่อนๆ
หมูสามชั้น
โอ้หมูสามชั้นครับน้องก้าว เสร็จแล้วลูก อร่อยหอมไหมครับ โอ้ ก้าวอิ่มมาจากไหน
ไม่รู้ จาก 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 แอปเปิ้ล
อิ่มแอปเปิ้ลเหรอลูกแอปเปิ้ลเขียวด้วยเหรอลูก
เขียว
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ หมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วของเฮา มากินข้าวนำกันด้วยค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปกันลูก